โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ
นะโอเคครับผม คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ สำหรับการเปิดร่องกลางนะครับผม เป็นการแนะนำเทคนิคนะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ใช่ว่าสอนนะครับ เห็นหลายท่านนะครับบางที เปิดร่องกลางเนี่ย นะครับเปิดร่องกลางเนี่ยมาปุ๊บ นะครับมา ตรงนี้นะครับนี่นะเปิดร่องกลางเสร็จปุ๊บ ไม่ได้วิ่งกลับร่องเดิมนะครับ นะ วิ่งมา เลนนี้เลยนะครับแล้ว มันทำให้เนินครับตรงกลาง นะครับ ตรงกลางพูนขึ้นเนินนี้นะ มันไม่สวยนะครับสำหรับผมนะมันมองไปไม่สวยนะครับ มันทำให้นาเราไม่เสมอได้ นะ ที่อื่นเสมอหมดตรงกลางเนินสูง บางที บางปีน้ำมีน้อย เลนกลางเนี่ย น้ำไม่ถึงข้าวนะครับข้าวอาจจะเหลืองนะ งามไม่เท่ากันนะงามไม่เท่าที่อื่นนะครับ ก็อันนี้จะ นำเทคนิคดีๆมาฝากนะครับการเปิดร่องกลางนะครับ ว่าทำยังไงของผมนะครับ นี่นะ <coughs> เริ่มมาจากฝั่งโน้นเลยนะครับตรงกลางเนาะของผมเริ่มมาไถมาครับรอยแรกมาเลยครับ ไถมาไถมานะครับ พอไถสุดเสร็จวนรถกลับครับ นะ วนรถกลับนะครับ วิ่ง เลนเดิมครับในร่องเดิมนะครับ ของผมรถไถผมจะเป๋หน่อยนะ ขี้เกียจตั้ง นะครับ นะล้อหน้าเห็นไหมครับล้อหน้ากับล้อหลังนะครับอยู่ตรงร่องเลยนะครับผม แล้วมันจะทำให้ไม่เป็นเนินนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เนินนะครับพอดีเป๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้รับชมนะครับ นะว่า ไถวิ่งกับร่องเดิมเนี่ยมันจะเป็นนูนหรือเปล่านะครับการเปิดร่องกลางนะครับผม เห็นไหมครับผม ใครว่าสูงครับ นะ นี่สูตรนี้นะครับ แต่หลายๆท่าน ใช้สูตรนี้แหละครับแต่บางท่านก็ไม่ใช้ครับขี้เกียจบางทีก็น่าจะขี้เกียจเหมือนผมแหละบางทีนะ แต่วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ดีนะสำหรับการไถเปิดร่องกลางนะครับไม่ให้มันเนินสูงนะครับผม นะ เดี๋ยวจะวิ่งกลับอีกรอยหนึ่งครับเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งไปรอยนี้แหละเรา ลองดูอีกรอยนะครับว่ามันจะ สูงหรือไม่นะครับผม นะ นะครับโอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับก็ เทคนิคนี้นะครับผมก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับหรือท่านใดที่มีเทคนิคของตัวเองที่ดีกว่านี้ก็ฝากแนะนำใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่นะครับกับ L4708 คู่ใจ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปลุยต่อนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ นะก็ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วถ้าถูกใจก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ